เฮ้ยผมรับปะโอ้พี่รับปะโอ้พี่ไม่ได้ครับไม่มีครับให้ได้ทุกวันเลยไงน้อง
เกมมาเพิ่งมาสวัสดีครับผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ไม่มีครับไม่มี
จริงๆจะลืมตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วฝนตก
Solo queue
สวย
สวนได้ อย่างนี้สวนได้รอดยากรอดยาก โอเค
ตอนจานนี่หมายถึงโอเคนึกว่าจะเรา
มัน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 
เจ็บเลยเจ็บไม่ไหวผมมาอยู่
มาหลอดไฟไม่ออก มีมอยู่ช็อตนี้
ล้าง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  ไม่รู้หรอกครับไม่ออกจริงจริงจริง
เฮ้ยโอ้โหวิวโอ้โหเอ้ย
ฟิกฟิก มันฟิกแล้ว ออกไหม
ทำอะไรนะมาหลอด
เฮ้ยเฮ้ยมันปันช้ามันปันช้า
มาหลอดโดนกลางอาณาเขต
無量空処。
ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเบิลเปย์ การันตีคุณภาพโดยผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลเพย์ ดอท คอม เติม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้รับส่วนลดแบบจัดเต็ม แถมตอนนี้ทางเพจยังมีกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์ที่หน้าเพจนะครับผม แจกยับมูลค่ารวมถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับผม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง เคเบิลเปย์นะครับผม อย่าลืมใช้โค้ด ARASTI เพื่อได้รับส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะ แล้วเจอกันครับผม
นั่นแหละ
เจออดีตนักแข่งผัดเผ็ดบอก
ผมอยู่ฝั่ง ผมอยู่ฝั่งคอมมานเดอร์
ไหนวะ
ใครอะ
มันมันเป็นป่า
นายวันวันทีบีเหรอ
แต่ไม่ไม่น่าใช่มั้งผมว่าตัวปลอม เขาไม่น่าอยู่แรงนี้หรอกเขาน่าอยู่กอเลียสไปแล้ว ผมมาข้างล่าง
เปิดบ้านเปิดบ้านเอายาง
ไม่มี skill เนาะ
อืมหล่อด้วยเฉย
ปิงซีนี่คือปิงซีใช่ไหมไม่ใช่พันเพจใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผัดเผ็ดกดซีวีอยู่
มันรีมันรีมันรี รีเลยตรงกลางน่าจะจบบนจบบน
เฮ้ยเข้ากลางเอาขวามีคีร่าเปิดไมค์ให้
มันรีจบบน
เอาขวามีคีร่าเด้อ
มาขวาบนแล้ว พอเลยพอเลย เฮ้ยผมรับปะเอาพี่รับไม่ออกเลย
ใช่ใช่พี่จะฟิกออกไง
มันเบามันเบา
เดี๋ยวครับนะซ้อนสวยแล้ว
มีหนึ่ง มีชุดหนึ่งคีระ
ค่อยๆดึงดึงดึง วิเชี่ยนึกว่ารวบได้โทษเหรอพี่
ไม่เป็นไรเจ็บอยู่
รออยู่รออยู่
อ่าขึ้นขึ้นมาก่อนก็ได้นะ
กำลังไปเอ้ยเจเห็นเจเซียมปะเจเซียมตักอยู่นะ
ดูอยู่
ยังไม่สี่เลยเดี๋ยวเรา
มันจะเอาของมะ
ไม่เอาหรอก แช่เลย
ไปดูดิ
ตายนะ
มาละก่อนมาละก่อนมาละก่อน
ยกได้
มาเราฟิกมาเราฟิก
มันเป็นยังไม่สี่มาละปิกเค
ฟิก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 
ตาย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 เลยสวย
ไป คีระคีระขึ้นมาก่อนแล้วอะ เอายัง
ยังยังอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ รอรอรอหลังตีหลังตี
พี่ตีดังนะเฉียงเฉียงตรงนั้นไว้หน่อยได้ปะ
มุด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 
โอเคโอเมนมาชิบหายละ
ได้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  ปล่อยปล่อยปล่อยโอเค
ได้มันจะได้
เล่นได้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 พี่เทคคนได้
เทคไปเลยเทคไปเลยเทคไปเลยผมช่วยอยู่
คีร่าอยู่กับผมอะ
ไม่ถึง เฮ้ยได้ของนะ
เฮ้ยกดผนิตพร้อมมันเนาะ
ได้ของได้ของเราไม่เป็นไร รอป้าตรงนั้นอะ
มันหลอดช็อกแล้วนะมันหลอดช็อกแล้ว
ไอไอคิล่าไปไหน
น่าจะมาเวทบูปะ
อยู่นี่อยู่นี่
มันหลอดไม่มีช็อกอะ
อ๋ออย่างนี้เมาหมาดอย่างนี้เมาหมาดเอ้ย วันนี้มีชนสตรีมเมอร์ไหมครับไม่มีครับจะให้ได้ทุกวันเลยไงเนาะ
สวัสดีครับเพิ่งมาสวัสดีครับผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ไม่มีครับไม่มี
จริงๆจะ stream ตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วฝนตก
Solo queue
สวย เก่งมากเลย
ชมหน่อยชมหน่อย
ไอ้กระหลงปุ้ง
บอกเออเออไม่ต้องชมละอย่างนั้นอะ
ยังไม่ครับ
โอเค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 เก่งเฮ้ย ยี่กินร้อนอย่างนี้ด้วยตึงจัด
วับประมาทจัง
รอรอเคลียร์กลางก็ได้ผมมาเดี๋ยวเราต้องกลางก่อนมันจะเล่นต่อลบได้
โอเคครับ โอเมนเอียงขึ้นไปนะ มีของเล่นอยู่
ผมทำบนละ
โอเมนเอาขวาโอเมนเอาขวาน้องชายไม่ไม่ไปไม่ไป โอเมนใช้ท่าเดินปีศาจใส่พี่ด้วย ท่าเดินแบบว่า เหมือนแบบว่ากำลังจะบอกว่าคีร่าอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย
ไอ เราดูฟิกเราดูฟิก
สวัสดีครับ
เนี่ยมีคนอยู่
เราเราอยู่อ่ะ
พี่แข็งหลบได้นะเว้ย
จริง ไม่มีคนเติมนะ
แม่พี่เล่นได้พี่เล่นได้พี่รับได้หมดเลย จริงๆจริงๆถ้ามันไม่ใช่ท่าเดินปีศาจเนี่ยผมจะไม่รู้นะว่าคีร่าอยู่
ไม่มีล้าง เราดูฟิกเราดูฟิก แทงอยู่แทงอยู่
รับกลางให้
ต่อแล้วนะ
โอ้
อยู่จริงใช่ใช่ผมรู้เพราะว่ามันใช้ท่าเดินนะมันขึ้น
ฟูฟิต
กีฬา
ไปมันขึ้นไปมันขึ้นไปเพิ่งขึ้นเลย
พี่อ่ะมีรอดยาก
รอด
ตามแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่ เพิ่งขึ้นเพิ่ง
มันน่าจะเข้าพับป่ะดูฟาด้วยกัน ว่าปกติมีคือเราทองพอดีนะหมายความว่าจะได้อยู่ เฮ้ยไอมีแข่งรับสองตัว
ผมเลยไม่ฟังคอ
คีล่ากับ
<laughs>
คีล่ากับไปนั่นน่ะโอเมน
อ๋อเออแต่ไม่ได้ฟังคอเออใช่ใช่ไม่ได้ฟังคอ คอ stream มัน delay อะดิน้อง อาจจะรอดยากนิดนึง
ฟังแล้วครับ ตรงตรงนี้มันอยากจะ
ล่างสองตัวล่างสองตัวจะตายคู่จะตายคู่จ่ายจับแล้วจ่ายแล้วคีร่าจ่ายติดแล้วด้วย สวย
มัน
ไม่เป็นไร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 
มีแข็ง ผมละ
สวยแล้วสวยแล้ว ก่อนก่อนแทงได้นะ ไม่มีป่ามัน
คีร่าอยู่ล่างคีร่าอยู่ล่าง
รวบสวยรวบสวย
ล่างสอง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 ตรงนั้น
มันกดมันกดไอ้นั่นน่ะมันเตะ
พี่เอาก่อนนะพี่โฟกัสก่อน
เฮ้ยมันเอาโลแล้วมันเอาโลแล้ว
สวยสวยสวย
มันหลดมาจะช็อต
เราได้ก่อนเราได้ก่อน
ล่างล่างสองล่างสอง
เราได้สอง object เลยป่ะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยโดนไปนะ
มาดิ ตายตายตาย
มันมาอีกปะรอเลยกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
รออยู่
หลังหลังพุ่มเลสอาจจะมี
กีฬา
คีร่าหายว่าล่าสุดโผล่ล่างอ่ะ
หายหายหาย
เดี๋ยวพี่ไปรับล่างให้พี่รับสองได้อยู่มั้ง
เราก็ใส่ครับผม
หมดแตกหมดแตก
คีร่าอยู่นี่ สวนได้ อย่างนี้สวนได้ รอดยาก รอดยาก โอเค
ตอนยากนี่หมายถึงโอเคนึกว่าจะเรา
มัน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 ใจเย็นกูรอ skill อยู่น้อง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
double turbo double turbo
กูมันยังไม่จับ
อ่าจับละ
จับละ
จับแล้วจับแล้ว
มันจะมันจะใช้แข่งนะลองมัน
จับหนีจับหนี
ผมโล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 มันหลัดช็อกนะ
จะใช้แข่งกูไม่นะ ต้องปล่อยวะ เจ็บเลยเจ็บไม่ไหวผมมาอยู่
มาหลอดไฟไม่ออก มีมอยู่ช็อตนี้
ล้าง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  นี่มันหลอกความไม่ออกจริงมีจริง
อุ้ยโอ้โหวิวโถ่เอ้ยเฮียมาหลอดมีมจริงเมื่อกี้
ฟิกฟิกฟิก อืม ตีไม่ได้งงเลยมันหลอกมันน่าจะงงอยู่อะ
<laughs> มีมมีมมีมอยู่ช็อตนี้
มันเป็นยังไงวะพี่แบบมันจะตีสโลว์ใช่ไหม
มันจะหยุดอยู่กับที่อะน้อง แล้วมันก็จะแบบขยับไม่ได้ มันมันจะไม่สามารถใช้ขยับอนาล็อกซ้ายได้เลย เว้นแต่ว่ามันจะใช้ skill cancel แล้วมันถึงจะเดินได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเซียนโดน
สุดยอด
มัน
สวยจัด
เลยเนี่ย
โล
ถ้าเป็น patch เก่ารอดนะ รอบได้สวยจัด คีร่าเหยียบ
เอ้ยมาหลอดบางจังวะ
ได้หมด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 
ฟิกจับเลยเหรอเวอร์
โอเคฟิกจับฟิกจับ
ฟิกฟิกจับช็อกหมด
โอเค
เก้าร้อยคืออะไรเขาอยากรู้ คือฟิกเกอร์ของแคนดี้ไง
ดีครับพังทีช่วยจะเรียกอย่างนั้น แค่เรียกผมพังพรวันนั้นก็หัวจะปวดแล้วครับ
อะไรนะ
เขาเรียกผมพังพรอะคนดู
What the fuck ตีได้ตีได้มา
ดีปะ
มันไม่มีฟิกไม่มีจับไม่ไม่มีนี่ด้วย ไม่มีช็อค
ดีดีดี
โอ้ยฝนตกอีกแล้วเว้ย จะหยุดทำไมถ้ามันจะตกต่อ
ตกทั้งคืนถ้าทรงเนี้ยมันตกปล่อยๆอ่ะ
อืมผมก็ตกอยู่ปล่อยๆ ผมมานะ
หน้าฝนสตรีมยากเลยครับ เสียงมันดังมาก เฮ้ยโดนจับ
ล้างล้างไปดูดูดูเพื่อน
ย่อมี
ไปร่วมหมดนะร่วมหมดนะ
ผมน่าจะตาย
ไม่หมดวะ ดึงดึงก่อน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 เราเห็นมันน้อยดึงก่อน
มันฟรีมากเลยว่ะมังกรแม่งยกได้
ผลิตแน่เลย
ค่อยๆค่อย
มังกรมันยกได้ กล้าดอมาก
ๆไม่มีใครตายเลยวะ
ไม่เห็นละ
ได้ล่างได้ล่างไม่เป็นไรสวยละ
โอเมนมันอยู่เลยตรงนั้นไว้
เรียนเรียนแบบเอบีใช่ไหมครับใช่ครับ เฮ้ยเรามีบีฟิกระวังนะเราเทละ
จริงๆก็เล่นได้อยู่นะ
อืมมันมีฟิกอะ
ดูดูตรงที่หน่อยดิ
มันเยอะนะไม่มีอะไรช่วยล้างก็ไม่มีแล้วบอกก่อน
โอเคมันมา
มันฟิกแล้ว ออกไหม
ทำอะไรนะมาหลอด
เฮ้ยเฮ้ยมันฟันช้ามันฟันช้า
มาหลอดโดนกลางอาณาเขต
無量空処。
เฮ้ย
<chuckles>
ฟันช้าจัดอะ
<laughs>
น่ารักจังวะ
กลางอาณาเขต
ผมผมลากจออยู่ผมลากจออยู่ เล่นรัวจัดอะ
เจอกลางอาณาเขต
มันแก้ยังไงวะน่ะ
แก้ไม่ได้
ตีมันแก้ได้แค่ต้องใช้ skill cancel เท่านั้น
อืม
<chuckles>
มีเท้าซีซีก็ไม่รอดอะติดลบติดลบตีตีคอนเไอคอนเทนตีร้อยยี่สิบอะ
ก็พี่ไปเล่นกับเอลเอ็กอะ บูคองยืนอยู่กับที่อะแบบตีไม่ออกเลยกดตีธรรมดาไม่ได้อะ
ช็อกช็อก
ล้างล้างล้างค่อยๆค่อยๆพี่อาร์มไม่อยู่
เฮ้ย double double
มันโดด ลบสามลบสามมาล้างมาล้าง
อยู่นี่โอเมนอะ
ตายตาย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไหวอยู่หนึ่งหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งไหวหนึ่งหนึ่งไหวหนึ่งหนึ่งไหว
เฮ้ยไม่ใช่ตรงตรงตรงไหนดิ
เฮ้ยคีร่าคีร่าหมดแล้วคีร่าหมดแล้ว
เอาเลยเลยน้องเดี๋ยวเลย
โอ้โหยังมีอันตีอีกเหรอ
ไปลบได้นะ จะตายสามจะตายสาม
โอเมนจะตายโอเมนจะตายโอเมนจะตาย
เฮ้ยอยู่กับโอเมนานะอยู่กับโอเมนาอยู่นะ
เจอกลางอาณาเขตอยู่มันจับไปแล้วนะ
ไม่ถึงไม่มีพลิกแล้ว
ไม่เป็นไรสวยแล้ว โอเมนก็โดนกลางอาณาเขตเหมือนกันนี่หว่าเชี่ย
เดี๋ยวทำเว็บ
สวัสดีครับโอ้โห
เลือดเลือดพี่ไม่ลดเลยอะโอเมนตีไม่ลดเลย
ทำเว็บเราเอา object ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ปั๊มล่างอยู่
ไม่มีโอ้กูตายไปแล้ว ไม่มีล้างแล้วนะ
มันไม่มีฟิกปะถ้ามันเล่นอย่างงี้
มาหลอกเกิดมาหลอกเกิด
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมไม่มีล้างสี่สิบวิตรงจะขึ้นนะโอเปฟิกจับ โอ้ยเหี้ย
เอาทิ้งนะ
ปล่อยเลย รอช่วยนี่อยู่
สวย สวยจริงป่าวะ
โอ้ยปิงอะไรไม่รู้อะ
แต่ผมตายวะ
โอเค
ปล่อยเลยพี่ สวยน้อง
ข้างหลังน้องยื้อไหวใช่ปะพี่จะได้ตบโอเมนเลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ถอยต้องถอย
ไม่ไหวตายแล้วตายแล้ว
โอเค
ต้องถอยต้องถอย
เฮ้ยแต่คีร่าจะกลับ กลับมา
เฮ้ยสวยอยู่นะค่อยๆดึง
โอ้
โอ้โหเต็มหัว
วิเชี่ยเสียงโดนอีก
พักกันก่อน
เฮ้ยตัดเว็บงั้นเลยเหรอ
เฮ้ย มันมีตัวซ้อนแน่เลยถ้ามันเล็กอย่างเงี้ยผมว่า
มีมีมีไม่มีดิมีโอเมนตัวเดียวนี่
โอเมนปะ โอเมนดินี่ไงมันจับผมแล้วนะดูหน่อยดิ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอ้ยจับจับจับ
โอเมน full tank นะบอกก่อน
โอ้โหแม่งซัดผมเต็มเลยอะ
มันซ้อนเยอะอะ
แอโร่อะไรครบเลย ค่อยๆดึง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 
โอเมนล็อกชิวโอเมนล็อกชิว
โอเมนก่อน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 
เฮ้ยมันอึดเลยวะ
เราจะบีบมังกรต่อได้ปะเอาดิ
บีบได้บีบได้มันเสียตัวจับนี่ นั่นคือตัวแทงตัวเดียว
เอ้ยมาหลอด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  ไม่ถึง มีฟิกอะแต่เมื่อกี้ยังไม่อยากฟิกเท่าไหร่เดี๋ยวรอ
เคลียร์เคลียร์ dark ก่อน เล่นเล่นก่อนได้นะ
มันยังมันยังไม่ปล่อย
ตีมังกรหลอกปะ
มันยังไม่ปล่อยดาร์กนะ
อืม
ตีมังกรหลอกก็ได้นะเดี๋ยวถ้ามันมาผมรอโลกให้มันรออยู่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันปล่อยละ เคลียร์ไอ้นั่นข้างบนก่อนได้นะ
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ล่างแบ่งคนแบ่งคน
โอเครอรอน้องรอ
พี่น่าจะรับได้อยู่
ผมผมต้องเลียมานาหมด
เอาเลยเอาเลย
โอเคมานาใกล้มาละ เหรอ
มันโดนโอเมนนะ
รอมานา
โอเมนที่เพิ่งเกิดได้หว่า
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ด้วยเหรอใช่ครับ
เฮ้ยมาหลอดมาหลอด ระวังนะ
ผมไม่มีมานาไปเติมนะ
มันล้างมันล้างมันล้างมันช็อกมันช็อกผมล้างผมล้างแล้ว
มันเยอะนะมันเยอะนะมันเห็นพี่โผล่แล้วนะ
อืมตายตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ไหวน่าจะไหวมั้ง ค่อยๆเทรดโอเมนยังไม่จับโอเมนยังไม่จับผมเสียฟิกละเราวิวตายเราวิวตาย
ผมต้องรับบนอ่ะบนเข้าบนเข้า
โอเมนจับแล้วโอเมนจับแล้วเล่นอะไรตรงนั้นคิดว่าไม่มีติด ดูดูโอเมนก่อนโอเมนจับแล้วลบให้ลบให้ ฟิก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 
ฟิกฟิก
มันเสียหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
เราทำขึ้นสองทางก็ได้นะมันมีอีกนิดอะอีกนิดมันจะเลือกเกียร์ทางหนึ่งอยู่แล้ว
ดูละ กลาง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 
อืมอืม
ไม่ยอมไม่ยอมบนสูงแล้วนะบนสูงแล้วนะ
ไม่เคลียร์คีทุกตัวเลย
เดินไม่ออกมันเดินไม่ออก
โอเคขวามีเวฟกลางกลางบนมีเวฟ
บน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 เดี๋ยวพี่เซตล่าง
ได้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 
จบได้จบได้จบได้อยู่
ค่อยๆค่อยๆมาหลอดมันจะเกิดแล้ว
เออนั่นแหละ
ไม่มีล้างแล้วนะบอกก่อน
ค่อยๆเรียกช็อกอะ
บนได้บนได้บนได้
มันมีจับปะเนี่ยลองมันมีจับนะ
มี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 
มีมีมี
เฮ้ยปิงปิง
มันจับผมละ มันจับผมละเอาปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้เกินลอย
ค่อยๆเทรดนะเว้ย
นาคอเดินทะลุกำแพงพี่
ไอเราวิวเกิดเราวิวเราเราอะไรเราวิวมันติ เชื่อว่าไอ้เหี้ยโอ้โหตายหมดเลยวะถอยก็ได้
ผมมีจะตาย
ไม่เป็นไร
ก็จะเกิดนะอย่าลืม
ถอยถอยถอย slow ให้ได้
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยถอย slow ให้
ระบีบแล้วมันจะบีบ
วันนี้ผมปิงนะ
พี่ก็ปิงน้อง เกมมัน
แบบตัวตัวลอยเลยเมื่อกี้
มีฝนด้วย
มาหลอดโดดเดี่ยวเลยวะ
เฮ้ย ไม่ไม่น่าหลุดนะน่าจะสามตัว โรมเมดแคลรี่
เฮ้ยปิงเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว น่ากลัวแล้ว
มันเช็คมันเช็ค
ระวัง double trouble นะน้อง
สวยน้อง
สวยจัดสวยจัด
อย่าช็อกมานะเว้ย
จะไม่ผิดหวังจัดละ
พี่ไปหาโอเมน
ไปขึ้นมาก่อน
พี่บีบโอเมนหนึ่งหนึ่งไหว
โอเมนน่าจะมีล็อกชิลละ
อยากได้ก่อเกิด
ไหวไหวไหวหมดละ ให้สามล็อกชิวเลย
ทำไมนาคอสสมัยนี้ไม่เอารองเท้าเพราะว่าตัวมันเร็วอยู่แล้วครับใช้ skill เดิน ไม่ได้ใช้เท้าเดิน
เฮ้ย
เนี่ยเจอแชมป์ลั่นนะ
ระวังระวังระวัง
มันยังไม่จับนะ
มัน
มันจับละจับละ
มันจับแล้วมันจับแล้วเอ้ยมันมีช็อคนะ ช็อค
ล้างล้าง ลบสามลบสาม ค่อยๆเล่นก็ได้นะมันล้างแล้วนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันเสียผมเยอะมากเยอะมาก
มาปิดอยู่อะเอาไง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ๆก๊อปได้มีก๊อปได้มีก๊อปเราไอ้คารี่มันเกิดสิบสิบสามวิ คิดแต่จริงๆกันน่ารอพี่อ่านที่กูไม่น่าเทรดก่อนเลย
ก็ ผมโลอะ
รีดิรีดิ
รีบมาได้ปะ
ได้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 
เฮ้ยจริงๆก็ยังไม่ต้องก็ได้นะผมว่าเราปล่อยแล้วก็เฮ้ยเข้ามาโดน
ไหวไหวไหว
เอาปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เว็บล่างมันสูงอยู่อะค่อยๆเล่น ลองเราอยู่กันตีด้วย
มันตีมันสยองอยู่อะไร
เฮ้ยเพื่อนโดนเฮ้ยเพื่อนได้อยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าเทรดแรกว่ะแรกลมกลางแตกปะไม่แตก
เฮ้ยถอย
ที่ผมบนระวังนะ
โอ้ยอย่างปิงเลย
ไหวไหวพี่รับได้นานอยู่
เราอยากบนไอ้นะไอ้รอรับล่างก็ได้นะน้อง จะมีตัวไปปะน่าจะมีนั่นไปมั้งเมจแครี่อะ
สวัสดีคนดูครับ
มันไปนะ
เฮ้ยโอเมลีโอเมลีหาได้ปะตรงนี้เล่นได้ปะ
ได้ได้
มีคีร่า
ผมปิงมากเลย
ไม่ถึงไม่ถึงใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวเบอร์เทอร์โบแข็งแข็งแข็งยีราแข็ง
มันแข็งมันแข็ง เอาตัวเดียวกันก่อนดิสวย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไล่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 
ตาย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 
โอเมนยังไม่จับโอเมนยังไม่จับ
ไปข้างบนข้างบนเราวิวข้างบนเราวิวตาตาชนะแล้ว
ผมทำล่างอยู่นะพี่
มันผ่านเลย
ชนะแล้วชนะแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวเอาไปไหมเดี๋ยวผมให้มันจับผมมีเกิด
ค่อยๆค่อยๆ
มีเกิดผมมีเกิด
มันมีมาหลอกเกิดด้วยไงประเด็นอะ
ได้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 
ไม่มีล้าง
ไหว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 
เดี๋ยวพี่กลางอาณาเขตให้น้อง
ผมเกิดผมเกิด ไหวไหวไหว
โดนกลางอาณาเขตแล้ว
ไว้ก่อนไว้ก่อนคิดว่า
อ๋อ
มันตีไม่ออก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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมั่วมันมั่วมันมั่ว
หมดหมดหมด
เฮ้ยหลอดแม่งเมาจัดอะ
เจอกลางอาณาเขต ห้าอยู่นะถ้าหลอดมันยังบั๊กที่ห้าอยู่ไหมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ปิงมาก
ถ้าโอเมนมันออก damage สักชิ้นหนึ่งอะ น่าจะ trade พี่ได้อยู่แต่มันไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นมันโดน slow มันไม่มี
เด้งเลยเหรอ
damage เลย
ต้องมีดาบใหม่แล้วนะโอเมนอะ
ไม่ไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าแค่ทารอนไง
ทำไมมันไม่ออกทารอนหรอหรือมันออก
มันออกทารอนดิเมื่อกี้มันออกทารอน
นี่ขนาดผมเล่นเยอะมากเลยนะเกมเนี้ยผมว่าผมเล่นเยอะอยู่นะผมยังที่ห้าเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูร้อยสามสิบ
เกมแม่งสลามองกองแกงอะไร
<coughs>
ไม่เหมือนจะตัวจริงหรือเปล่าวะ
ตัวจริงตัวจริง
เฮ้ยสจวตส้มยีลินส้ม
อดีตกอ
เชี่ยไอโอเมนอะตัวจริงนั่นอะ
อดีตกอหมดเลยตีเขา
ตีมีส้ม
ใช่เหรอ
ปะ
โอมีวอลที่เป็นนักแข่งอะ
เออตัวจริงเออตัวจริงตัวจริงมันมีความสัมพันธ์เอ้ยทุยความสัมพันธ์นักแข่งอะ
ความสัมพันธ์
เฮ้ย
เออตัวจริงตัวจริง
ตีกอตีนักแข่ง
ตีนักแข่งตีนักแข่ง
เอาเรื่อง